อ่ะสวัสดีค่ะบริษัทภะกาดะนะคะ วันนี้รถดำนาเราก็เช็คพร้อมใช้นะคะ มีจำนวนให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวอุ้มนะคะ อันนี้จะเป็นรถดำนาแปดแถวนะคะ ของดีเซลนะคะ ตัวนี้ห้าแถวก็ยังว่างอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลแปดแถวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลแปดแถวนะคะ ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นเอ่อห้าแถวเบนซินนะคะ สินค้าที่ยังว่างอยู่นะคะ สามารถจับจองกันเข้ามาได้นะคะ เราเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมจัดส่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ราคานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะคะแปดแถวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จองแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น จี จี ตองสองนะคะ ที่ลูกค้าจับจองไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าช่องเช็คนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นนี่นะคะสองแถวอุ้มนะคะ ตอนนี้สินค้าทางร้านเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนที่จับจองกันก็ตัวนี้ก็จองแล้วนะคะสองคันนี้นะคะ ส่วนสองคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ รถเกี่ยวคูโบต้านะคะ ราคาแสนกลางๆนะคะ ก็สามารถจองเข้ามาได้นะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะรถดำนานะคะ มีตั้งแต่ตอนนี้เหลือเหลือห้าแถวแค่สองคันนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหกแถว แล้วก็เอ่อเจ็ดแถวนะคะแปดแถวนะคะตัวนี้นะคะ นี่ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะคะ ด้านในร้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นทีมช่างเรานะคะ ที่เตรียมเช็คส่งส่งงานนะคะ หรือว่าเออเช็คพร้อมใช้งานสำหรับลูกค้านะคะ ทุกคันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ อาร์ จี เจ็ด นะคะ ตัวนี้อะไหล่ของเรามีพร้อมทุกตัวนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นดีเซล อาร์ จี เจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องอิเซกินะคะ ตัวนี้เบนซินนะคะเจ็ดแถว แล้วก็จะเป็นมิตซูนะคะแปดแถวนะคะ แล้วก็อิเซกิแปดแถว มิตซูแปดแถวนะคะ แล้วก็อิเซกินะคะ ตัวนี้ ตัวนี้แปดแถวนะคะ แล้วก็ยันมาเครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้หกแถวนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะหกแถวนะคะ แล้วก็จะมีแปดแถวนะคะ ตัวนี้ของอิเซกิเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปดแถวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปดแถวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแปดแถวนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ วาย อาร์ แปด ดี นะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่ในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมี อาร์ จี แปด นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็อะไหล่ไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าเรามีหลากหลายให้เลือกนะคะ น้องแอดมินเพจอาจจะลงไม่พอไม่ครบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคูโบต้านะคะ เป็นเก่านอกนะคะ ราคาแสนต้นๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สี่สิบแรง เครื่องอัดฟางเราก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลากหลายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เบอร์โทรเจดาก็จะเป็น เอ่อศูนย์แปดศูนย์นะคะ เก้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ตู้อบข้าวเราก็มีเครื่องสีข้าวกล้องเราก็มีนะคะ ร้านเราจะเช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไปถึงลูกค้าก็สามารถลงหน้างานได้เลยนะคะ โฟล์คลิฟต์นะคะ ตัวนี้ก็เช็ค พร้อมส่งลูกค้านะคะ นี่นะคะ ตู้อบข้าวนะคะ ก็มีหลากหลายขนาดให้เลือกนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอศรีประจันนะคะ หรือไม่ลูกค้าก็อาจจะทักไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ ว่าสินค้าที่ร้านเรามีอะไรมั่งก็เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ เก้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทีมช่างนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ มีปัญหาการใช้งานสามารถโทรมาปรึกษาที่ร้านเราได้นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ช่างเราก็ถอดเช็คกันแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอศรีประจันสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่บริษัทภะกาดะ เทรดดิ้งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ เก้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะคะกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ